สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกกับอีกหนึ่งรีวิวนะครับผมสำหรับจักรยานใหม่ที่เพิ่งเข้ามาที่ร้านนะครับ ตัวนี้คือ Mint t1 ใหม่ไหม ก็ใหม่นะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันดีกว่า อ่ะเรื่องสีเนี่ยมิ้นท์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยสีมันเด็ดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับอ่าออกมากี่รุ่นกี่รุ่น สีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเด็ดๆมันมีทั้งสีพิเศษสีธรรมดานะไอ้สีที่มันเป็นสีรุ้งสีทองสีเงินที่มันดูเงาๆพวกนี้สีพิเศษทั้งหมดมันจะแพงกว่าสีธรรมดาอยู่หน่อยนึงนะครับผม ตัวนี้ที่เอาให้มาที่ไอ้โทษทีที่เอามาให้ดูเนี่ยมันก็คืออ่า Mint t1 นะครับเป็น single speed ล้อสิบสี่นิ้วปั่นง่ายๆปั่นสบายๆไปดูอะไหล่กันดีกว่า อ่ะ ตัว Mint t1 นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อสิบสี่นิ้วนะครับวงล้อสิบสี่นิ้วนะครับอ่ายางให้ ซี เอส ที มานะครับผมอ่า หนึ่งจุดสามห้า สิบสี่คูณหนึ่งจุดสามห้า หน้ายางไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นเล็กแล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นใหญ่มากนะครับผมอ่าสำหรับตัว Mint t1 ตัวนี้นะครับแต่ดูสีเฟรมมันซะก่อน ตัวนี้คือสีรุ้งนะ <laughs> โอ้โหสีเฟรมมันเด็ดมากอ่ะ ตัว เบรกเป็นตัวนี้เป็น V เบรกนะครับตัวนี้เป็นจักรยานพับที่เน้นน้ำหนักเบาจักรยานพับที่เน้นน้ำหนักเบาทุกตัวจะมาเป็น V เบรกหรือไม่ก็พวกเบรกก้ามปูเขาจะไม่ค่อยได้ใช้ตัวเขาเรียกว่าเบรกอะไรนะ อ่าดิสเบรกเท่าไหร่นักนะครับผมเพราะว่าดิสเบรกน้ำหนักมันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะถ้วยคอมาเป็นแบริ่งเรียบร้อยแล้วของ เซเว่น O'Clock นะครับผมจุดพับกลางของมิ้นอ๋อตัวนี้ก็เป็นพลาสติกผมเข้าใจว่า อ่าเรื่องน้ำหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยให้เป็นพลาสติกมาไอตัว ที่เป็นอ่าสามสี่เก้าที่เป็น chromoly อ่ะตัวนั้นนี่ให้เป็นอลูมิเนียมมาโอ้ยตัวนั้นสวยนะครับอ่าแต่ผมว่ามันมีของแต่งนะตัวนี้ อ่ามิ้นตัวนี้อ่าเป็น plate นะครับผมอ่าแล้วก็ อ่าตัวนี้จะเป็นโซ่ ดูโซ่สิ ดูสีโซ่ สีโซ่ยังเป็นสีรุ้งเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับอ่ะ ใบจานตัวนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะสี่สิบหกฟันนะครับผมสี่สิบหกฟันอ่า ขาจานอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแน่นอนนะครับผมถามว่าใส่ให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหมใส่ห้าถึงได้ถึงห้าสามไม่ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าดูจากหางตรงนี้แล้ว แล้วโซ่มันไม่น่าติดนะครับผมโซ่ไม่น่าติดโอ้ยขึ้นมาได้เยอะเลยใส่ห้าสามก็ได้ห้าหกนี่ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูนะครับผมอ่าแต่ว่าด้วยความที่เฟืองหลังเก้าเนี่ยผมว่าห้าสามก็เหลือละ <laughs> ไม่งั้นจะปั่นไม่ออกเพราะตัวนี้เป็น single speed นะครับไม่มีเกียร์ตัวนี้เป็นจักรยานพับที่เน้นน้ำหนักเบานะครับอ่า ตัว หลักอานให้ของ เซเว่น o'clock มานะครับผมก็เป็นหลักอานที่น้ำหนักเบามาเรียบร้อยแล้ว lightweight มาเรียบร้อยแล้ว เบาะใช้เบาะใหม่นะครับผมอ่าซึ่งจะดูสปอร์ตดูซิ่งมากขึ้นนะครับอ่าตัวมือเบรกก็ใช้ของ เซเว่น o'clock นะครับผมแล้วก็ อ่าตัวที่จับตรงนี้ก็ของ โอ ดี ไอ ซึ่งจะนิ่มมือนะครับ ถามว่ามันเบาขนาดไหน ลองยกด้วยนิ้วเดียวดูดีกว่า เฮ้ย นี่ลอยเลย อ่า เฮ้ยมันเบาจริงครับอ่าเดี๋ยวลองชั่งดูดีกว่าอันนี้คือมันมีบันไดนะบันไดอยู่ห้อยอยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมลองชั่งดูดีกว่าว่าน้ำหนักมันอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวลองชั่งนะเดี๋ยวเปิดก่อน ผมเดาว่าเจ็ดกิโลกว่านะ หรือว่ามันจะ หนักกว่านั้น จะร่วงไหมเนี่ยมือเดียว โอ้โหมือสั่นอ่ะแต่กี้นี้ดูคร่าวๆ เจ็ดกิโลแปดแล้วกัน เดี๋ยวเปลี่ยนข้างใช้มือข้างขวาอาจจะ work กว่าอ่ะ ชึบอ่าตัวนี้เกี่ยวได้อ่าโอเค อ่ะลองดูครับ ด้วยความที่มือไม่นิ่งนะ อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดกิโลแปดแล้วกันอ่าเจ็ดกิโลเจ็ด เจ็ดกิโลแปดเดี๋ยวชั่งจริงๆ <laughs> แล้วเดี๋ยวแจ้งให้ทราบในอ่านี่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะโอเค กล้องมันสั่นหน่อยนะขอโทษทีเพราะตะกี้จับมือเดียว <laughs> อ่ะโอเคสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเวลาพับแล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ อ่ะพับออกมาแล้วนะครับมันก็ เรียบร้อยมากสำหรับคันนี้นะอ่าเพราะว่ามันเน้นเป็นจักรยานพับที่เล็กเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ ต้องการปั่นเล่นนะครับในหมู่บ้านต้องการที่จะจักรยานพับน้ำหนักเบาเพื่อการเดินทางอ่าออกกำลังกายได้สบายๆนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูว่าเวลาพับออกมาแล้วมันเรียบร้อยไหม นี่เดี๋ยวตัวแค่นี้เอง มีขาตั้งมาให้สบายใจนะครับอ่ะแม่เหล็ก อยู่ตรงกลางสบายใจ มีแม่เหล็กมาให้ไม่หลุดออกจากกันแน่นอนนะครับผม ตัว เบาะ นี่ ชอบเบาะจริงๆเลยอะ ไม่รู้นั่งสบายหรือเปล่าแต่ว่าสวยของ Seven O'Clock เหมือนกันนะครับเป็นคอพับนอกมาแล้วนะครับหลายๆคนชอบเอา single speed ไปใส่แฮนด์หมอบใส่แฮนด์บูฮอนตัวนี้ทำได้เลยนะอ่า เพิ่มให้ช่วงมันยาวขึ้นนะครับผมตัวนี้เนี่ย option ในการแต่งมีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่า อ่าจานอ่าที่เราจะสามารถทำให้มันเขาเรียกว่าใหญ่ขึ้นได้นะครับผมอ่าตัว เขาเรียกว่าไออะไรอีกอะตัวยางตัวอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมี option ในการแต่งเพิ่มขึ้นนะครับแต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดได้ไปส่วนใหญ่มันก็ของมันดีอยู่แล้วเนอะล้อก็เป็นแบริ่งมาเรียบร้อยแล้วหน้าหลังลื่นปั่น smooth อ่าผมว่าคนที่ซื้อตัวเนี้ยคงจะซื้อเพราะว่าชอบรูปทรงชอบสีมากกว่านะครับตัวนี้มีมาสองรุ่นนะ อ่า T หนึ่ง เนี่ยไม่ใช่สองรุ่นสิสองแบบก็คือสีธรรมดากับสีพิเศษถ้าสีธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งหมื่น อ่า เก้าร้อยบาทนั่นคือสีธรรมดาตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทแพงกว่า สองพัน บาทจะเป็นสีพิเศษจะเป็นสีรุ้งลักษณะนี้สีธรรมดาเดี๋ยวขึ้นให้ดูท้ายคลิปนะครับว่าอ่ามันมีสีอะไรบ้างแต่มันมีสีดำสีขาวสีเทาอย่างเงี้ยนะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทน้ำหนักอย่างเบาเลยเจ็ดโลกว่า <laughs> เจ็ดโลกว่าจักรยานอะไรก็ไม่รู้เจ็ดโลกว่าเบาจริงอ่ะ ถ้าเกิดชอบอ่านะครับผมมิ้นท์ตัวอย่างนี้แวะมาดูตัวจริงได้นะครับที่ร้านหรือใครไม่สะดวกมาช่วงนี้ไม่เป็นไรนะครับช็อปทางนี้ไปก่อนอ่าผมดูแลให้อยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นอ่าโซ่ยืดโซ่ไม่ใช่โซ่ยืดสิอ่าโซ่ตกหรือว่าโซ่หย่อนอ่าคันไหนที่มีเกียร์แล้ว อ่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเกียร์แบบว่าเกียร์สะดุดดิสเบรกติดนู่นนี่นั่นเบรกติดเอามาที่ร้านได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะชอบทางไหนผมก็ดูแลให้นะครับผมอ่ะสำหรับตัวนี้ ราคาอย่างที่บอก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถ้ากับสำหรับสีนี้สีธรรมดา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทสนใจติดต่อมาได้นะครับ Bike Garden นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หรือติดต่อจาก ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ Bike Garden บี เค เค มี บี เค เค ด้วยนะครับหรือติดต่ออ่า Facebook Message ก็ได้ได้ทั้งสามช่องทางนะแล้วแต่ว่าจะสะดวกช่องทางไหนนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง บ๊ายบาย